พื่อนจ้าแล้วขณะนี้เราจะไปสวนรถไฟกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ดูดิเสื้อออกกำลังกายนี่ขณะนี้แต่งตัวแบบนี้นะคะ
เหมือนกัน
อ่ะขับรถนิดนึง <laughs> กำลังจะซ่อจักรยานกันค่ะ
หนึ่งสี่สิบบาทนะแล้วก็
สี่สิบบาทแล้วสี่สิบบาทเนี่ย
ไม่เอาอย่างนี้ดีกว่าไหม
แล้วแต่เลือกเลยครับอยากได้แบบไหน
ได้แต่ตอนนี้ธุรกิจกูว่าน่าจะดีนะ
คนไหน
ไม่เร็ว
อ่า
ได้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  แล้วก็คิตตี้คันหนึ่งครับ
มาแล้วกันกี่คน
ตามอะไรตามไซส์กูเปล่า
เหมือนกันก็ได้
เอาตามลองลองดูมันจะพอดี
คิตตี้สองใช่ไหม Let's go ยังไม่ได้บัตรเลย
ไปแล้วค่ะ ถุงละสี่สิบของพ่อมาสามสิบ โอเคเดี๋ยวกันเลยบาย
ไปแล้วนะคะ
บาย ไปแล้วค่ะเพชร
เสื้อก็แดงนะครับ
มีตามุละ อุ้ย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 
ระวังตรง
ใช้ให้ข้าพเจ้าด้วยเจ้า
มาเลยเจ้า ฮาย เอาน้ำก่อนเอาน้ำก่อน
บาย
พี่จะเอาน้ำเลยไหม ยัง ออกกำลังกายแอโรบิกกันค่ะ